but it's too late now i remember you and me and how careless we could yeah. be. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were alright staying awake till the sunrise. we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we hook up in my car drive it so far play your guitar you'd show me your ride let down hard

Now I remember nice. everything. everything And how careless we could be And how wait, wait, wait. careless we could be right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night. Sleep by your side. Finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was live Staying out late, testing our fate. Running. Now I remember everything. And how careless we could be. And how careless. ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งนาแล้วนะครับ เราก็จะมารีวิวซีกันนะครับก่อนรถอาสิห้าปีสองพันสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับรถอาสิห้าปีสองพันสิบเจ็ดทำสีใหม่นะครับ ท้ายังเดิมอยู่นะครับก็ในส่วนของเอาไล่จากล้อก่อนก็ได้ครับล้อเป็นล้อเดิมอยู่นะครับใส่สีสะท้อนแสงสีเขียวนะครับแล้วก็มีไฟเดียวแต่งนะครับ ดังน็นอตอุ่นกระจกนะครับม,มีชิวแต่งนะครับแล้วก็สวิตสตาร์ทยังเป็นเหมือนเดิมนะครับตัวสวิตออฟรันนะครับ มีประกับประกับคันเร่ง2อสายนะครับประกับคันเร่ง2อสายก็จะเป็นตัวนี่ครไม่ไม่รู้ชื่อครับแต่งแบบบ้านๆนะครับก็มีข้องอก็สายตะขังแล้วก็มีบัมเบรกปัมบนนะครับของอะดรีนาลีนนะครับ อันที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครับแฮนด์จับโชคกนะครับจับใต้แผงคอจำชื่อไม่ได้นะครับของอะไรนะแต่สั่งในลา z a ด a าครับถ้าใส่แฮนด์จับโชคนะครับก็ต้องมีตัวนี้นะครับลองบูธนะครับ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะหนึ่งหรือหนึ่งจุห้าหนึ่งนิ้วหรือ1นจุดห้านิ้วนะครับประมาณนี้ครับต้องสั่งลงกึร่งทำนะก็สีก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับ ฝาถังน้ำมันแต่งนะครับแล้วก็ใส่ของเนี่ยฮอนด้าครับ,รบที่จริงไม่ใช่ฮอนด้านะครับเป็นของยามาฮ่าครับเนี่ยดูเรียนไมกครูนสวิตช์ของน่าจะฮอนด้านะสวิตช์แต่งของฮอนด้าเพราะผมใส่ อปารัตนตรงนี้แล้วมันไฟพาหนาไม่มีครก็ต้องเลยต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับครับดีรองพื้นรหัสสองทับหนึ่นะครับผมใช้สีกระป๋องนะครับทั้งรวมกับตรงตรงนีครับสีเทาแลมโบด้วยนะครับแล้วสีเหลืองผมใช้สีรหัส อ6มสิบหทับหนึ่งร้อยแปดนะครับของสมุไรนะครับย้ำนะครับเป็นของสมุไรทั้งหมดเลยครับสีที่ผมสั่งมาครับสีแลมโบนะสีเทาแลมโบนะครับนี่ครับเทาแลมโบนะผมใช้รหัสสีสีทับหนึ่งร้อยสี่นะครับผมใช้สองกระป๋องนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากครับก็ยัง ทีแต่งจุกจิกเล็กน,น้อยครับพ่อก็ยัง,งไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนคือเปลี่ยนใส่แล้วแต่ตอนนี้พี่จะับบ่อยครับก็เลยถอดเป็นของเดิมก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ฝาด ติดตามช่อง Youtube ของผมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง b บรกเล c i n g ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับน่าจะเป็นการไปขึ้นทะเบียนเปลี่ยนสีกับทางคนส่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ